เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราใช้มีดถากเปลือกต้นมะม่วง เราปล่อยระยะเวลาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเปลือกนั้นมันก็หุ้มเป็นเหมือนเดิม แต่ในทางกลับกันเราใช้มีดถากเปลือกต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวไม่หุ้มกลับมาเหมือนกับต้นมะม่วงเลย ระหว่างต้นมะพร้าวกับต้นมะม่วง มันมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ ผมจะขออธิบายจากต้นมะม่วงก่อน ต้นมะม่วงเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เวลาลำเลียงน้ำและอาหารเขาจะส่งทางเปลือก ข้างในเปลือกจะมีชั้นบางๆที่เรียกว่าแคมเบียม ถ้าเมื่อไรที่เราใช้มีดถากเปลือกของมะม่วง มันจะเป็นแผลเหมือนกับแผลของคน แผลของมนุษย์ที่ผิวถลอกแต่เลือดยังไหลได้ ร่างกายจะค่อยๆสมานแผลต้นมะม่วงก็เหมือนกันครับ พอโดนมีดถากมันจะสร้างเนื้อเยื่อใหม่มาหุ้มแผล พอเวลาผ่านไปเปลือกก็จะปิดกลับมาเป็นสวยเหมือนเดิม ส่วนต้นมะพร้าวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว การลำเลียงน้ำและอาหารส่งจากข้างในไม่ใช่เปลือก ต้นมะพร้าวไม่มีแคมเบียมครับลำต้นของมันโตจากยอดอย่างเดียว ไม่ได้โตจากข้างลำต้น เพราะงั้นถ้าโดนฟันหรือถากเปลือก มันจะไม่มีเนื้อเยื่อสร้างมาใหม่ แผลจะไม่หายจะอยู่แบบนั้นไปตลอดเลยครับ สรุปคือต้นมะพร้าวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วนต้นมะม่วงเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ การลำเลียงอาหารผ่านทางเปลือก ส่วนต้นมะพร้าวลำเลียงอาหารจากข้างในไม่ใช่เปลือก จึงไม่สามารถสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาเหมือนต้นมะม่วงนั่นเองล่ะครับ พี่ๆเกษตรกรมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ระหว่างพืชใบเลี้ยงคู่กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ